ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ออกมาย่างตลาดอีกแล้ว เหมือนเดิม นะครับ เชื่อ ไป อุ้ย เดี๋ยวรอตลาดก่อน ของเยอะจังเลยวันนี้ ตลาดเย็นวันเสาร์นะทุกคนนะ เราจะเอาอะไรไปกินเนาะ อุ้ย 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 ลา ลาลา คนเยอะมากเลยวันนี้ของกินเยอะมากเลยทุกคน มาเบิ่งกันครับพี่น้องไม่ใช่ได้อย่างไปกินแรงตะแรงป่ะ ซื้ออาหารสำเร็จรูป
ไอ้น้องดีมเป็นไงบ้างลูก
หายแล้วครับ
หายแล้วเหรอ
หายแล้วครับ
คนดื้อ น้อยๆก็ดื้อๆนั่น
ความไปความอยากไป
เออ
เห็นอ้ายไปแล้วอยากไปได้บัดนี้
เออ
อืม
มะพร้าวข้าวโพด ฝอยทอง
ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นลูกค้าประจำแล้วเนี่ย
มาเร็ว
กินได้จักหน่อยเนี่ย
มาเร็ว
<laughs>
มาเ
เอ๊ะ
โอเคครับ
จ๊ะเอ๋ ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้อันผิวขาวคุณแม่สั้น
เขาคือพ่อสะดอก
อ๋อ ขาวแห้งสั่น
หาเฮียสัตว์เนี่ย
เนาะบ๊ายบายเลย
อุ้ย อืม
อันตำปลาร้าเป็นตัว
อืม
อย่างเดียวนะ
นี่ ไป ไป เราสั่งอะไรไว้เนี่ย แม่สั่งอะไรไว้
ได้ติงติงโอ้มือเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายยายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย คือครับเนี่ยแม่ คือครับก็เป็นแล้ว
เออซื้อข้าวกันเป็นแล้ว
อุ้ย
ฮัดสองมื้อ
สวัสดีจ้าเป็นเลย
เออฮัดสองมื้อเป็นเลยจำง่ายขนาด
ได้แล้ว เข้าเลยเด้ อาหารสำเร็จเลย วันนี้เราได้ แกงผัดพริกแกง แกง แกง ไป คนเยอะจังเลยวันนี้ ว้าย ว้าย โอ้ข้าวขาหมูเป็นแต่อร่อยมาก เป็นแต่แซ่บแท้เนี่ย
เอา50 บาท
โอ้ย เป็นแต่อร่อยมากเลย สีสัน
มา200เบิด
<laughs> ประมาทกับการใช้เงิน
มันกัดอีกแล้ว
แต่แซ่บมากเลยเป็นแต่แซ่บมากเลย
กินบอแท็กซีม
กินได้ไหมนี่ลูก โอ้ วันนี้เราได้ข้าวขาหมูทุกคน นี่ ชิ้นโตๆเลย น่าอร่อยมาก ชุบ แซ่บ โบเบ โบเบอยู่กับพ่อโบเบพ่อก็ซื้อข้าวขาหมูที่ลูก เป็นตาแซ่บ ครับ อยากอย่างอีกนะ
จะถามบักถึง
เปิดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะเพื่อนมันเราเพื่อนมันเป็นเราจะกินนะ
ซื้อมา200เบิดอีหลีเด่น
โอ้ยกับเบิร์ดละเนาะ ซื้อให้เนาะ
เอา
บ่เห็น
คือสีหูสีตาเนาะนี่
ผู้ใดหัน เห็นบ่ ผู้ใดหัน
อยู่ทางพี่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เนี่ยมันยอ เนี่ยมันยอ ของผู้หญิง ผู้ชายใส่ไม่ได้หรอก
<laughs> นี่กินอะไร ซูชิเหรอ
กินอยู่
ตามเพิ่นนะ
มีแซลมอนนำเลย
แซลมอนเหรอ ชิ้น 5 ชิ้น 10 เลย จะเบิ่งเลย
กินละ
สามถุง 50 บาทครับ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
จะซื้อปลาไว้มื้ออื่น
ปลาไปต้มไหม
อะไร อุ้ย อุ้ย
ไปเทน้ำอยู่ร้านหน่อยเด้อ
ตอนนี้เราก็ได้กับข้าวแล้ว วันนี้เอาง่ายๆ เลย
อาหารแกะ แกะถุง
เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม
ช่วย ช่วย
อุ้ย อุ้ย นี่ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ